สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะยายปางก็จะพามาบำรุงพืชผักสวนครัวที่เราปลูกใส่กระถางเอาไว้นะคะ หรือว่ามีแปลงเล็กๆนะคะ พืชผักสวนครัวนะคะ ที่ยายปานบำรุงเอาไว้นะคะ ใบเขียวใบงามมากเลยนะคะ แล้วก็เร่งการเจริญเติบโตได้อย่างดีเลยค่ะพาไปบำรุงกันเลยนะคะ ที่ยายปานใช้บำรุงนะคะ ที่ยายปานหมักไว้นี้ก็เป็นกากกาแฟนะคะยายปานก็หมักเอาไว้นะคะ1 คืนก็ใช้ได้แล้วนะคะ กากกาแฟ กาแฟของเราเนี่ยค่ะก็จะมีไนโตรเจน มีฟอสฟอรัส มีสารอาหารมากมายเลยนะคะ แล้วก็จะมีรสขมป้องกันแมลงด้วยค่ะ ส่วนที่ยายปานหมักเอาไว้นะคะ ก็จะมีกาแฟครึ่งกิโลนะคะ น้ำ10 ลิตรค่ะ ใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับก็ใช้รดได้ค่ะ ยายปางก็จะตักไปแก้วใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เราจะไปดูวิธีการใช้กันเลยค่ะ วันนี้นะคะยายปังก็จะใช้2อย่างนะคะ ก็จะมีน้ำซาวข้าวกับน้ำหมักกาแฟนะคะ ที่ยายปันตักมาเนี่ยค่ะ น้ำซาวข้าวนะคะ ประมาณ1 ลิตรนะคะยายปังก็เตรียมน้ำไว้10 ลิตรนะคะ ข้าวของเรานะคะก็รู้จักกันดีเนาะเพราะว่ามีวิตามินมากมายเลยในน้ำซาวข้าวนะคะทำให้พืชผักของเราเขียวงามเจริญเติบโตได้ดีนะคะยายปังก็จะเทใส่ลงไปให้หมดเลย หุงข้าวนะคะ เก็บน้ำซาวข้าวไว้รดกับพืชผักของเราได้เลยค่ะ น้ำกาแฟนะคะ ที่ยายปานตักมานะคะก็ประมาณ1แก้วใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะยายปานก็จะเทลงไปให้หมดเลย ในกาแฟนะคะจะทำให้ดินของเราเนี่ยค่ะร่วนซุยบำรุงต้นไม้เขียวงามได้อย่างดีเลยค่ะ เราก็ไปรดกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะยายปังก็จะมาอัปเดตใบขึ้นช่ายที่ยายปันปักชำเอาไว้นะคะเนี่ยค่ะเร่งการเจริญเติบโตแล้วก็แตกยอดแตกใบได้อย่างดีเลยนะคะ ส่วนต้นนี้เนาะยายปังก็ปลูกเอาไว้นะคะเก็บกินไม่ทันเลยนะคะ ใบเขียวใบงามเจริญเติบโตได้ดีเช่นกันนะคะ ทุกกระถางเลยค่ะ ส่วนต้นหอมเนาะยายปังก็ปลูกนะคะเราก็ตัดใบไปกินนะคะเขาก็แทงยอดขึ้นมาใหม่แบบนี้ มะเขือเทศนะคะ ที่ยายปันปลูกใส่กระถางที่ยายปันใช้การชำยอดด้วยน้ำอะค่ะ ต้นเขาจะไม่สูงนะคะมะเขือเทศนะคะ ปกติแล้วต้นเขาจะสูงสูงมากเลยยายปังก็จะเด็ดลูกด้วย ลูกเขาแดงแล้ว นี่ค่ะ ลูกมะเขือเทศ ยอดออกมาก็ออกดอกเลยนะคะ นะคะ เราปลูกใส่กระถางเอาไว้นะคะ บำรุง เอาไว้เลยค่ะ ยายปังก็จะใช้รดเลยนะคะ ทำให้ดินของเราร่วนซุยนะคะ เร่งการเจริญเติบโตใบเขียวใบงามค่ะ แตกกอได้อย่างดีเลย บำรุงพืชผักสวนครัวของเราเนาะ ปลูกเอาไว้กินเองนะคะ ยายปังก็จะใช้รดนะคะ 4-5 วันครั้งหรืออาทิตย์ละครั้งก็ได้ค่ะ ใช้รดเลย แตกใบแตกยอดได้อย่างดีเลยเนาะ ปังก็จะใช้รดเช่นกันนะคะ ใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับก็ใช้รดได้ค่ะ จะเป็นผักชี นะคะ ต้นหอมนะคะ แล้วก็ใบขึ้นช่ายนะคะ เห็นไหมคะ แตกยอดแตกใบได้ดีเลยนะคะ โหระพาเนี่ยค่ะยายปังก็มาเสียบไว้ ใช้รดได้เลยค่ะ เร่งการเจริญเติบโตใบเขียวใบงามนะคะ ผักกาดนะคะ ที่ยายปานหว่านเมล็ดเอาไว้นะคะ ขึ้นอย่างดีเลยนะคะ ใช้รดได้เลยบำรุงเอาไว้เลยนะคะ ไม้ประดับนะคะ ที่ยายปานปลูกไว้เนาะใบเขียวใบงามมากเลยค่ะ ใบด่าง ปานก็จะใช้รดเลย ดูต้นนี้นะคะ ปานก็จะใช้รดเช่นกันค่ะ ไม้ด่างกระถางนี้นะคะ สวยมากเลยนะคะ ปางก็จะใช้รดนะคะอาทิตย์ละครั้งเช่นกันเนาะ ใบงามมากเลยค่ะ ไม้ดอกรดได้ไหมคะรดได้ค่ะ นี่เป็นดอกกุหลาบเนาะ ยายปานก็จะพามาเก็บผักชีนะคะ ที่ยายปานปลูกเอาไว้กินเองนะคะ เราปลูกแบบปลอดสารพิษนะคะ เราจะเก็บของเรากินตอนไหนก็ได้เนาะ ใบเขียวใบงามมากเลยนะคะ ที่ยายปานปลูกเอาไว้นะคะ นี่ต้นเขายังเล็กอยู่ แต่ก็กินได้แล้วนะคะ ใบงามมากเลยนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ ยายปานก็จะพามาดูมะเขือเทศนะคะ ที่ยายปานบำรุงเอาไว้นะคะ เนี่ยค่ะกำลังแตกยอดเลยนะคะ แตกยอดแตกใบใหม่เนาะนะคะ ยังมีอยู่ ลูกเขาก็เริ่มสุกแล้วเนี่ยค่ะบำรุงเอาไว้เลยนะคะ แตกยอดแล้วก็ออกดอกแบบนี้เลยเนี่ยค่ะเขาก็จะแตกยอดใหม่แบบนี้ที่ต้นโทรมๆอะค่ะ ที่ยายปานตัดแต่งกิ่งแล้วก็ปุ๋ยเอาไว้เลยนะคะ ที่ยายปานบำรุงเอาไว้นะคะลำต้นแข็งแรงมากเลย แล้วก็ใบเขียวใบงามนะคะ แตกกอได้อย่างดีเลยค่ะ แตกใบนะคะ แตกกอได้อย่างงามเลย ก็ลองไปบำรุงใส่ปุ๋ยดูนะคะ ที่ยายปานใส่นะคะ แล้วก็ใบเขียวใบงามได้อย่างดีแบบนี้นะคะ จะเป็นผักชีนะคะ ที่ยายปานปลูกเอาไว้นะคะ ก็ใบเขียวใบงามเหมือนกันนะคะ แล้วก็เร่งการเจริญเติบโตได้อย่างดีเลยค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ